วันนี้มาชมมวยไทยหญิงในรุ่นน้ำหนัก แปดสิบเก้า ปอนด์ระหว่างฝ่ายแดง เพชรน้องนา บังแกบมวยไทยอายุ สิบห้า ปีสูง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เซนติเมตรมาจากจังหวัดกระบี่ ส่วนคู่ชกของเขาฝ่ายน้ำเงินขวัญข้าวสอเดชดำรงอายุ สิบห้า ปีเท่ากันสูง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เซนติเมตรมาจากจังหวัดตรังนะครับวันนี้จังหวัดกระบี่กับตรังเจอกันนะครับ เพชรน้องนาในชกมา ห้า ครั้งชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง ไม่มีเสมอนะครับส่วนขวัญข้าวนี้ ชกมา สิบเอ็ด ครั้งชนะ แปด แพ้ สาม ไม่มีเสมอนะครับ วันนี้เพชรน้องนานี่ เป็นมวยแทนนะครับ มาชกแทนเนื่องจากคู่ต่อสู้ของขวัญข้าวนี้ ไม่สบายนะครับ ไฟล่าสุดในเพชรน้องนาก็แพ้มาส่วนขวัญข้าวเนี่ยก็ชนะมานะครับมาดูว่ามวยแทนที่แพ้มา จะมา ต้านทานขวัญข้าวได้หรือเปล่านะครับมวยกำลังฟอร์มแรงนะครับชกสิบเอ็ดครั้งชนะแปดเลยนะครับ ก็ยังไหวคู่กันอย่างสวยงามอยู่นะครับ อายุเท่ากันเลยนะครับสิบห้าปีน้ำหนักก็แปดสิบเก้าปอนด์เท่ากันนะครับ ส่วน เพชรน้องนาจะได้ลอยกว่าอยู่นิดนึงนะครับ แต่ประสบการณ์มวยนี้ต้องเป็นขวัญข้าวนะครับ ไฟล่าสุดนี่ก็ชนะมาอย่างสวยงามเลยนะครับ อย่างไหว้ครูกันอย่างสวยงามอยู่นะครับทั้งสองคนเลยนะครับ โอ้ไหว้ครูได้ สวยงามเลยครับเพชรน้องนา ส่วนขวัญข้าวก็ยังได้ จึงไหว้ครูได้อย่างสวยงามเช่นกันนะครับ ฟอร์มสดมากนะครับ ขวัญข้าวในชกมาชนะมาติดต่อกันหลายไฟต์ มาดูว่า วันนี้มวยแทนอย่าง เพชรน้องนานี้จะต้านทานอยู่หรือเปล่านะครับ เป็นมวยดาวรุ่งทั้งคู่นะครับต้องสนับสนุนกันไปนะครับ โอ้ขวัญข้าวก็ ไหว้ครูได้อ่อนช้อยสวยงามเหมือนกันนะครับ หน้าตาจิ้มลิ้มสดใสอยู่ในวัย กำลังเบ่งบานทั้งคู่นะครับ ฝ่ายครูได้สวยงาม รุ่นใหญ่ยัง จะอายเลยนะครับหนังชาติตบมือให้เลยนะครับไหว้ครูได้สวยงามมากนะครับ ผู้ชม ข้างสนามตบมือให้เลยนะครับ เอา เสร็จแล้วก็มาฟังกติกาจากกรรมการก่อนนะครับ กรรมการพิไลวรรณ กาญจนนาครับอดีตนักมวยดัง เอากรรมการเตรียมความพร้อมอยู่เอาพร้อมแล้วสับมือเลยดูยกหนึ่งเอาเตะก่อนเลยเพชรน้องนาเพชรน้องนาเตะ ขวัญข้าวก็เตะขึ้นเหมือนกันเพชรน้องนาเตะเอาเล่นฐานล่างอยู่ เตะแล้วก็ดูเชิงกันเอาเพชรน้องนาเตะเตะเอาเล่นฐานล่างเล่นฐานล่างเข้าไป เป็นเป็นมวยแทนบุกนะก็ตอนนี้เอาขวัญข้าวเตะขึ้นเหมือนกันเอาแลกเตะกันอยู่ เป็นมวยรองเดินนะครับตอนนี้ไม่กลัวแล้วเตะเล่นฐานล่างอยู่ เพชรน้องนา ขวัญข้าวยังรอสวนเอาเพชรน้องนาเตะเอาเล่นที่ฐานล่างเข้าไป ได้สูงกว่ายาวกว่าเตะอีกครั้งหนึ่งเอาเข้าไปเตะอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทีเอาขวัญข้าวเตะขึ้นเต็มๆเหมือนกัน คนหนึ่งเล่นฐานล่างคนหนึ่งเล่นลำตัวนะครับ เพชรน้องนายังเป็นฝ่ายขยับนะครับมวยรองเดินไล่เตะเลยครับตอนนี้เอาเตะครับเข้านอกไปเรื่อยอยู่ ขวัญข้าวไหมเอาเตะอีกครั้งหนึ่งเพชรน้องนาโอ้เพชรน้องนาตอนนี้มาถึงเล่นฐานล่างเป็นหลักเลยนะครับ เอาเตะวืดเตะอีกครั้งหนึ่งเอา ขวัญข้าวยังรอสวนอยู่แต่โดนไปสามแข้งถึงจะเอากลับขึ้นมานะครับเอาเพชรน้องนาเตะที่ เข้าไปที่พับนอกเนี่ยเอาเตะพับนอกเตะขึ้นเหมือนกันขวัญข้าวแลกเตะกันอยู่ เพชรน้องนาได้สามแข้งขวัญข้าวได้แข้งเดียวนี่ได้สองแข้งแต่เพชรน้องนายังไม่ได้สักแข้งนะครับเอาเพชรขวัญข้าวเตะขึ้นเอาเตะได้เตะขึ้นแล้วขวัญข้าว เพชรนาหมัดเข้าลำตัวเตะ เอาไว้ขวัญข้าวยังเป็นฝ่ายรับอยู่ หมัดแล้วก็เตะตามอีกครั้งหนึ่งเพชรน้องนา โอ้มวยรองใจถึงนะครับไล่เตะไล่เตะไปขวัญข้าวเตะขึ้นเหมือนกัน เอาทีมาโดนเตะขึ้นเลยนะครับ เตะข้างนอกเอาขวัญข้าวก็เตะสวนขึ้นมายังเป็น สงครามแข้งอยู่ตอนนี้เอาหมดยกที่หนึ่งนะครับ โอ้เพชรน้องนาเนี่ยมาถึงเล่นฐานล่างเป็นหลักเลยนะครับ โดน ไปหนักเหมือนกันขวัญข้าวเนี่ยโดนสามแข้งถึงจะโต้คืนแข้งหนึ่งนะครับ วันนี้มวยรองมาไม่กลัวเลยนะครับ มาถึงเดินไล่เตะก่อนเลย มาว่าต่อยกที่สองนะครับกรรมการเตรียมคนพร้อมเช็ดนวมชุดหน้าก่อน พร้อมแล้วสั่งลุยโดยยกที่สองเลยเอาเตะก่อนเลยเอามาถึงก็เตะเลยเอาแลกเตะกันแลกเตะกันอยู่ มาถึงในเพชรน้องนาเตะก่อนเลยนะครับ เพชรน้องนาเตะมืดดอกนี้ เตะเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง คนข้าวก็อ้าวคนข้าวก็เตะขึ้นเหมือนกันอ้าว ทีบเลยเพชรน้องนาเตะพังนอกเตะพังนอก เริ่มขาจะมีอาการนะครับตอนนี้เพชรน้องนาเอ้ยขอไปขวัญข้าวนะครับตอนนี้เพชรน้องนาไล่เตะนะขวัญข้าวหมัดสวนขึ้นมาเพชรน้องนาเตะเตะเข้าไปเอ้าละหมัดสวนกรรมการบอกให้ไปเข้ามุมนะครับอ้าวต้องนับเลยนะครับโอ้ ขับเพกเลยนะครับขับเพกกรรมการนับยุติการชกไปเลยนะครับโอ้ร้องไห้ไปเลยนะครับ โอ้ร้องไห้ไปเลยนะครับ เจ็บนะครับหน้าบิดหน้าเบี้ยวไปเลยนะครับโอ้มาถึง เพชรน้องนานี่ ทำได้ดีนะเอาดูนะครับเตะพังนอกเข้าไป มาดูว่าโดนยังไงครับเตะพังนอกเตะขึ้นเหมือนกันนะเพชรเออขวัญข้าวก็เตะขึ้นเหมือนกันแต่นี่ หมัดสวนมาอยู่ขวัญข้าวแต่เพชรน้องนาหมัดแล้วก็โอ้ ขากระเพกกำกลางเลยยุตินะครับ เตะดอกนี้นะครับโอ้ ขวัญข้าวพยายามหมัดสวนอยู่แต่ขายืนไม่ได้แล้วกรรมการเลย ยุติก่อนนะครับ ก็ก็นับแล้วก็ยุติการชกไปนะครับโอ้ เพชรน้องนาเนี่ย มาถึงนะครับกรรมการก็มาชูมือให้เป็นว่าเพชรน้องนา บังแกบมวยไทยชนะน็อกไปยกที่สองนะครับ